สำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองจันทบุรีเปิดบริการเป็นพิเศษนะคะ ให้คู่รักได้เดินทางมาจดทะเบียนสมรสกันเนื่องในวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ แม้จะเป็นวันหยุดราชการ โดยตลอดทั้งวันก็มีคู่รักทยอยเดินทางมาจดทะเบียนสมรสกันอย่างต่อเนื่องค่ะ บรรยากาศที่สำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองจันทบุรีในช่วงเช้าของวันนี้ ซึ่งเป็นวันหยุดราชการเนื่องในวันมาฆบูชา แต่เนื่องจากในวันนี้ก็ยังตรงกับวันแห่งความรัก วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ทำให้สำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองจันทบุรี ได้เปิดบริการเป็นพิเศษ ให้คู่รักได้เดินทางมาจดทะเบียนสมรสกันเนื่องในวันแห่งความรัก ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกา ก็มีประชาชนทยอยเดินทางมารับบัตรคิว เพื่อรอจดทะเบียนสมรสกันอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นคู่ของนายลือชานาคสกุล ในวัย ยี่สิบหก ปี และนางสาวสลิสา ธรรมเกศรในวัย ยี่สิบสาม ปี ได้บ่มเพาะความรักกันมานานถึง ห้า ปี ก็ได้ใช้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันแห่งความรัก จูงมือกันมาจดทะเบียนสมรส เพื่อที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันต่อไป ด้านนายโสพลเนื่องจำนงในอำเภอเมืองจันทบุรี ก็ได้เปิดเผยว่าในวันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดราชการ แต่ทางสำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองจันทบุรี ได้เปิดทำการพิเศษเนื่องในวันแห่งความรัก ให้คู่รักมาจดทะเบียนสมรสกัน แต่เดิมได้กำหนดเวลาไว้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา แต่หากคู่รักยังทยอยเดินทางกันมาเรื่อยๆ ก็จะเปิดให้คู่รักได้จดทะเบียนสมรสกัน ถึงช่วงเย็นจนกว่าจะหมด ทั้งนี้ทางสำนักงานทะเบียนอำเภอเองนอกจากจะมอบใบสำคัญการจดทะเบียนสมรสให้คู่รักแล้ว ยังมอบดอกกุหลาบสื่อรักวันวาเลนไทน์ และมอบพระซึ่งเป็นของมงคลให้กับคู่รักในโอกาสวันมาฆบูชาด้วยค่ะ
ครับในในช่วงตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีคู่บ่าวสาวหรือหนุ่มสาวหรือผู้ที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยที่มาจดทะเบียนสมรสเพื่อให้เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ประมาณสักสิบกว่าคู่ แต่ในปีนี้ต้องเรียนต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับว่าผมเองเนี่ยก็เพิ่งย้ายมาใหม่ แล้วก็ในแนวทางเนี่ยถ้าเป็นวันปกติเนี่ยเชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็คงทำอยู่แล้วแหละแต่พอเป็นวันหยุดเนี่ย เราต้องขอประทานโทษจริงๆว่ามันมันกำหนดช้าว่าเตรียมงานช้าไปหน่อย แต่ที่ประชาสัมพันธ์ได้ก็ต้องขอบคุณ CTV นะครับว่าเพราะ CTV เนี่ยเป็นคนประชาสัมพันธ์ปั๊บคนทราบด้วยรวดเร็วเลยนะครับส่วนของผมเองเนี่ยก็แจ้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านไปก็เชื่อว่าวันนี้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งเนี่ย ซึ่งเรากำหนดไว้ถึงเที่ยงแต่จริงๆแล้วถ้ามีผู้มานั่งรออย่างที่ภาพเห็นอย่างเนี้ยแล้วก็ทำจนสิ้นสุดของวันนี้เลยนะครับ เพราะเชื่อว่าผู้ที่มาวันนี้ต่างก็มี อะไรล่ะมีเจตนาที่ดีของคนรักกันอ่ะว่าวันนี้วันวาเลนไทน์หรือวันนี้วันมาฆบูชาแล้วผมก็ถามคู่บ่าวสาวว่าเช้าไปไหนมาก็ส่วนใหญ่ไปทำบุญมานะ แล้วแต่ว่ากลางคืนนะ เขาก็ยิ้มยิ้มเอ๊ะจะไปที่ แต่ในวันมาฆะเนี่ยสถานเริงรมย์ต่างๆเขาก็ห้ามขายสุราอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าเขาไปเวียนเทียนกันนะก็คิดว่า เป็นความสุขของแต่แล้วทุกคนที่เขาคิดแล้วเขามาวันเนี้ยผมเชื่อเขาก็ดีนะครับ